ทุกคนวันนี้ก็มารวมตัวกันกินอิ่มหนำสำราญนะคะ มีทุกอย่างเลยหลายเมนูเนาะพี่สาย วันนี้เรามารวมตัวกันกับหนุ่มภูทรเชฟหนุ่มภูทรแล้วก็พี่สายคนมักเลาะค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ มาเจอกับหนุ่มสาวอินดี้อีสานพัฒถิ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้ มารวมตัวกัน3บ้าน4บ้านนะคะ กับช่อง มีหลายช่องนะคะ วันนี้มาเยี่ยมเยียนบ้านคนมักเลาะค่ะ อยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดู3ช่องนะคะ เดี๋ยวจะไปสวัสดี3ช่องนะคะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อน้องนิปุ
ครับสวัสดีครับ
น สวัสดีค่ะน้องนิปุนคนสวยน่ารักจังเลย วันนี้มีโอกาสมาเจอคุณแม่น้องนิปุนนะคะ แล้วก็คุณพ่อเนาะดีใจด้วยค่ะ ผ่านเกณฑ์แล้ว เย้ยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆจุ๊บจุ๊บโอ้ยน่ารักจังเลย
ยกมือหน่อยยกมือยกมือ
คุณได้ลูกสาวใหม่ค่ะ
น้องนิปูนสวัสดีจ้าแล้วสวัสดีจ้าแล้ว
ลูกสาวคนสวย
เดี๋ยวหน้าตากันเออยิ้มยิ้มแล้วยิ้มแล้วพอยิ้มแล้ว
ยิ้มบ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะ วันนี้มีโอกาสได้มาเจอคุณแม่น้องนิปุนนะคะ
เออ
แล้วก็น้องนิปุนค่ะ เดินทางมาจากสมุทรสาครอยู่ข้างในนะคะ คุณแม่น้องนิปุน
อืม
อยู่ในครัวนะคะ
เนาะ โอ้ยบังของกินกับพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้เชฟเพิ่งกำลังเฮ็ดอีกสักอย่างนึงนะครับนี่
ไปดูในครัวกัน เข้าไปในครัวค่ะ ไปดูพี่เชฟหนุ่มภูทรทำกับข้าว
ต้มลาวปลาดุกนะโอ
มีเม้นูต้มลาวปลาดุกวันนี้เรามีพ่อครัวไม่ต้องห่วงค่ะ
ใช่
วันนี้สบายไหมพ่อครัว
สุดยอดสุดยอด
ยำจะจืด
ยินดีใจ
นี่ครับ
เด้อไปนั่งกินเด้อ
มากเลยค่ะที่สามบ้านมารวมกันสี่บ้านนะคะ
ปลาหมึกปลาหมึก
พี่สีดังติดบ่
วันนี้มีพ่อครัวหัวป่านะคะ พี่เชฟหนุ่มภูทรค่ะ
ครับผมช่องเชฟหนุ่มภูทรฝากด้วยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูพี่เชฟวันนี้เมนูเด็ดๆพี่เชฟก็เตรียมเครื่องมาตั้งแต่บ้านแล้วเนาะจ้ะ
อันนี้เด็กก็ทายให้เรานะแม่ ทายให้เรานะแม่
วันนี้เมนูพี่เชฟฝีมือรสชาติสุดยอดค่ะ
มีคนผ่าให้พี่หน่อยมีคนผ่าให้แล้ว
วันนี้มีโอกาสได้มาเจอเนาะดีใจหลายเนาะ
เป็นเห็น อุ้ย
สี่ช่องครับ
พี่
ทำยำดูดิ
อันนี้เตรียมมาเลยคือมาถึงก็กินได้เลย
จัดไปค่ะพี่เชฟ
เตรียมมาเลย
เรามีพ่อครัวไม่ต้องห่วง <laughs> พ่อครัวเนาะ
เก่งฝีมือ
ฝีมือการทำ
ระดับ
สุดยอดสุดยอดขออนุญาตซูมนะคะ
ซูม
โอ้โห
สีสันสีสันเนาะ
วันนี้ เล็บมือนาง
เล็บมือนาง
จวดจ้าดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็รู้
แซ่บๆค่ะ
เดี๋ยวก็รู้พี่เชฟบอกว่าเดี๋ยวก็รู้
นี่นะครับ
มาถึง
ใส่หมดเลย
วันนี้มี
ทำเลย
ไหมใส่หมดเลยไหม
เอาใส่หมดเลยพี่
เผ็ด เนาะ เออเอาไว้ทำไม
พี่เชฟวันนี้มีน้ำลำไยไหมคะ
มีครับมีครับน้ำลำไยมีครับ
วันนี้มี
มีทั้งลำไยมีทั้งองุ่นมีทั้งแอปเปิ้ลเหรอวันนี้
โอ้โหสุดยอดค่ะยินดีนะคะยินดีกับคุณแม่น้องนิปุนนะค
สีสันสีสันเนาะ
ครับ
ะผ่านแล้วยินดี
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
วันนี้
ค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
สี่ช่องรวมกันเลย
สี่ช่องมีโอกาสรวมตัวกันนะคะวันนี้ เดี๋ยวน้องๆจะตามหลังอันคุณแม่น้องนิปุนไปเนาะ
เดี๋ยวจะชิมดูก่อน
ขอให้เพื่อนๆสู้ๆนะคะ
ชิมก่อนชิม
ดูสีหน้าการชิม อือหือ
เป็นไงคะคุณแม่น้องนิปุนนะคะเพิ่นมานอนอันค้าง
สนุกปะ
เพิ่นมาแต่เมื่อคืนเนี่ยเนาะ
คืนตั้งแต่เมื่อคืนนี้เนาะ
มาแต่เมื่อคืนนี่แล้วค่ะ
เพิ่นมายามพี่สาย
สนุกปะ
ไปส่งคุณแม่น้องนิปุนนะคะ
ไปครับผม
ไอ้รถคนนี้ไอ้แอบโอ้เห็นการ์ตูนเห็นการ์ตูนนี่ดิ
โอ้
เดินทางปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้า จ้าบ๊ายบาย
สวัสดีน้องนิปุนนะคะมีโอกาสค่อยเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะพี่เดินทาง
บ๊ายบายภาษาก่อนบ๊ายบายก่อนลูก มีโอกาสหน้าเดี๋ยวสิมาเที่ยวทะเลใหม่
ค่ะ
ครับครับผมครับผม
โอเคค่ะเดี๋ยวนัดเจอกันใหม่เนาะ
จ้ากลับไปแล้วจ้าวันนี้จ้า
ไปกัน
เออเพิ่นยังซี่บ่จะกลับอยู่เนาะ ตอนนี้ก็กำลังส่งไอ้ แม่น้องนิปุนเนาะครับนะครับครอบครัว
นั่งรถกี่ชั่วโมงพี่ถึงสมุทรสาคร
น้องนิปุนนะครับพี่ฟ้านะครับแล้วก็ พี่เพิ่นนะ
ฮะ
เดี๋ยวจืดหมดนะ
พี่น้องดูชมชมชม
เดี๋ยวจืด
อันนี้พี่เชฟเพิ่นเชฟไอ เขาเรียกอะไรนะพี่เชฟ ต้มไอ้แกงต้มลาวต้มปลาดุกนะครับต้มลาว
ต้มลาว ใส่ผักขยง
แต่ผักกะแยงเนาะผักสะแงงบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
เออ
ผักกะแยงผักสะแงงเนาะ รอชมรอชมพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังนี่ ครับ กำลังเห็ดเครื่องโอ้หอมหอม หอมข่าตะไคร้พี่น้องเอ้ยนี่ขนาดยังไม่ได้ใส่ตัวปลาด้วยนี่
นี่ขาดไม่ได้ น้ำล้างครก
สุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวเรามาติดตามตอนมันจะสุก ปรุงเครื่องก่อนเลย
รอชมรอชมครับรอชมครับ ครับผมพี่น้องเอาแล้วพี่เชฟเพิ่งกับห้องมาเบิ่งไอ้เขาเอิ้นไอ้ต้มอย่างเงี้ยเชฟ
ต้มลาวปลาดุก
โอ้โห
หรือจะอีกทีก็ไทยต้มลาว
ไข่ต้มลาวใส่
นี่ไข่ปลาดุก
พี่เชฟใส่อันนี้ด้วยเนาะผัก
ใส่
สีสันสีสัน
กระแยงใช่ไหมพี่เชฟ
ผักขยงผักขยงแล้วก็ ใบแมงลัก
บ้านผมเขาเรียกผักสะเงง
ผักสะแยะสะแยะเฮ้ยเฮ้ยใบแมงลักมันใส่หน่อยนู่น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 
ผัก
เดี๋ยวใบแมงลักกันใบแมงลักกัน
สูตรพี่เชฟนะครับวันนี้ได้ชิมฝีมือเนาะพี่เชฟหนุ่มนะครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดยังบ่ได้ชิมกับบ่ฮู้รสชาติเนาะหนุ่มอินดี้ก็ได้ชิมฝีมือเพิ่นแล้วคักหลายคักหลาย
สามบ้านมาเจอกันค่ะ
โอ้กลิ่นหอมพี่เชฟกลิ่นหอมผักสะเงงไง
ครับแล้วก็ใบแมงลักนะ ต้มลาวปลาดุก
บ้านผมเขาเรียกผักอีตู่เลย
เออ
ไม่ใช่ไอ
เนี่ยเปื่อยๆเลยนะ
ไม่ใช่ผักลุงนะ
เออไม่ใช่ผักลุงตู่นะ
ไม่ใช่ผักลุง ไม่ใช่
เดี๋ยวชิมก่อน
ผักคุณตู่
เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อน ชิมชิมชิมหน่อยว่ารสชาติ
ดูสีหน้าดูสีหน้าการชิมเป็นไง เชฟคักหลาย
โอ้ย
คักหลายไปบอกอมยิ้มหน่อยหนึ่ง
ไม่อร่อยไปหาหมออะ
นี่
กินแล้ว
สุดยอดสุดยอดพี่น้องเอ้ย
ขาดเค็มหน่อยนะ
สีสันสีสันพี่น้องเอ้ย เพิ่มน้ำปลาหน่อยพี่เชฟบอกขาดเค็มนิดนึง
ไปตักใส่ถ้วย
โอเคครับผมเดี๋ยวไปรอชมเนาะไปรอชมหน้าบ้านพี่สายโอ้
ไปเจอกันหน้าบ้าน
รถแน่ว่ารถจังไดไหลไอเป็น
โหพี่เชฟ
จะว่าไป
ไอ
สีสันสีสัน
ไหนเนาะ
เพื่อนพี่น้องควันห่วยๆควัน
ไข่มันอยู่ไหนหมดวะ
โอ้ย
ฟักเป็นตัวหรือว่า
สงสัยมันเป็นลูกร้อนไปแล้ว
แกงปลาดุกต้มปลาดุกเนาะสูตรเชฟหนุ่มภูทร
ต้มลาวปลาดุก
นะครับ โอ้ผมนะ
การันตีความแซ่บโดยบ่าวร้อง
ค นใต้แต่ว่าเฮ็ดไอ้กับข้าวอีสานบ่หรือว่าจังได
ไทยต้มลาว
คนใต้
ไข่ต้มลาว
คนไทยมาต้มลาว
ต้มลา ววันนี้สามบ้านมารวมกันค่ะ
อ๋อไทยต้มลาว พี่น้องเลย
ต้มอีสานแต่ว่าตัว
สุดยอดสุดยอดเดี๋ยว
นี่ครับมาบ้านพี่
ต้มอีสาน
คนไทยมาตัวอีสาน
สายนะครับพี่สายคนมักเลาะนะครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับบ้านคน
ครับครับผม อันนี้กับแฟนเพื่อนนะครับอัน
ครับ
มักเลาะจ้า
นี้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนี่กับแฟนเพื่อนกำลังย่างอยู่นะครับอันนี้เฮามาเยือนก็คือนั่งกินอย่างเดียวนะครับพี่น้อง <laughs> ให้เจ้าของบ้านเพื่อนย่างนะครับ
ไข่
มันไข่ปลาอย่าง
โอ้ยคุณนะ
ไข่ปลา
เชีย
ปลาดุกปลาดุก
ดุกครับ
โอ้ไข่ปลาดุกบ่แนวนี่
นี่ครับนี่
ไอ้น้องไปถ่ายไอ้นั่นด้วย
ปลาดุกอันนี้เป็นปลาดุกรัสเซีย
เอาเป็นบ่
หมึก
ใช่ครับ
มาดูปลาหมึกถ่ายปลาหมึก
มึกมัน
นี่ครับ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเลยหมึกกระดองหมึกกระดอง
อ่า
โอ้สีสันเอ้า หอมหอมหอม
เล็ก เล็กอย่างอาจซีรีเนี่ยจักหน่อย ใส่งานมาโดน
โอ้นะ
อยากให้เราไปบ้านนอกของแท้
เออ
อยู่ในเมืองจะเป็นบ้านนอกว่าจัง
สองถ้วย
ค่ะตอนนี้เราก็จะมากินกันแล้วนะคะมาบ้านพี่สายค่ะมาบุกบ้านพี่สายค่ะ
แซ่บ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 
สวัสดีค่ะโอ้ยหน้ามันใหญ่เลยสวัสดีค่ะ
มาลงมือค่ะมาลงมือกันเลยพี่เชฟหนุ่มนะคะพี่เชฟหนุ่ม
พ่อครัวหัวปลา
อะไรนะต้มอะไรนะ
พ่อครัวของเรานะค
ต้มอะไรนะ
ต้มลาวปลาดุก
ะ
ลาวต้มนะ
พี่เชฟอร่อยไหมคะ
มากสุดยอดสุดยอดเนาะ
วันนี้มาบุกบ้านพี่สายเนาะสามบ้านมารวมกันมีบ้านหนุ่มสาวอินดี้อีสานพัดถิ่นแล้วก็บ้านพี่เชฟหนุ่มภูทรแล้วก็บ้านพี่สาย
หอมผักสะแงง สุดยอด
อ่านคอมเมนต์ก่อน
คนมักเลาะ
คนมักเลาะนะคะขอบคุณพี่ยูนะคะที่ทำให้เราได้เจอกันขอบคุณนะคะ
ถ้าไม่มีพี่ยูก็ไม่ได้เจอกันบ่
เนาะถ้าไม่มีพี่ยูเราก็คงไม่มีวันนี้เนาะพี่สายเนาะ
อ่านที่ผมมาครับ
จ้า
ดีใจมากเลย
หรือว่า
ได้อยู่
ค่ะที่ได้มาเยี่ยมพี่สายเนาะดีใจมากค่ะดูเมนูวันนี้ของเรานะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวให้พาไปจริงนะเนี่ย
ว่าไงว่าไง
ไปอยู่
คุณ
นั่งกับน้องแล้ว
รสชาติเป็นไง
น้องไปก้อยปลาเนาะสุดยอดเลยยกมือให้พี่เชฟเลยโป้งโป้งสองโป้งแล้ว
การันตี
การันตีความนัวความนัว
สุดยอดสุดยอดเปิดร้านค้าได้เลย
การัน
ร้านค้า
ป้า
ตีความ
อาย
พี่น้อง
แซ่บว่ะ
พี่เชฟ
สวัสดีครับ
มื้อนี้กะมาเยี่ยมเยียนพี่สายเนาะจ้ะ
ปาด อีพ่ออีแม่ใครเนี่ย
มาเด้อพี่ๆน้องๆมากิน
อีพ่อ
ข้าวเช้าด้วยกันนะคะดูอันนี้
อันนี้คืออีพ่ออีแม่ใคร
ไข่ปลาไอ้ปลาดุกเนาะ
สุดยอดสุดยอด
โอเคค่ะ เรามากินกันเลยค่ะ
มาครับผมเด้อครับผมมากินไอ้กับข้าวนำกันเด้อครับมีแต่ของ
มาเด้อมาเด้อ แซ่บๆเหมือนกัน
มาเด้
มา
แซ่บๆพี่น้องเอ้ย
อจ้ะ
ค่ะ วันนี้มีเมนูอะไรเอาให้พี่ๆน้องๆดู
จ้ะ
นี่ครับอันนี้ต้มเขาเรียกว่าลาวต้มไทยพี่
หน่อย
<laughs> น้อง
ไทยต้มลาวลาวต้มไทย
เนี่ย ลาวต้มไทยเอานี่
ฝีมือพี่เชฟหนุ่ม
ต้มลาวปลาหนุ่ม
ไข่ปลาดุกนะครับ
ภูทรค่ะเบิ่งควัน
พี่น้องเอ้ย
ไม่รู้ใครต้มไทย
กำลังฮอนๆเลยเนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมา
สีสันสีสัน
เอายำให้เพื่อนเบิ่งนะเอา
สีสันคักหลายสีสันคักหลาย
หลากหลายเมนูเด้อจ้ะมื้อนี้
นี่ก็มีแต่พ่อครัวมีแต่เชฟหนุ่มเนาะเชฟหนุ่มภูทรนะครับ
กุ้งกุ้งกุ้ง
โอ้
พี่เชฟเอา
แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายเอ้า
กุ้ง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 
มื้อนี้มาเยี่ยมเยียนพี่สายนะคะ
นี่ครับกุ้งก็ได้พี่น้องเอ้ย
มาหาพี่สายคนมักเลาะเนาะ
มา
มาค่ะ มาเด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
พี่ยวนมาเด้อพี่ยวน
เดี๋ยวช่องหนึ่งไปให้วินดี้
มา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 พี่น้องมามาครับมากินกันเด้อครับ
มาค่ะกินกุ้งกินกุ้งมาเด้อพี่น้อง
โอ้แซ่บหลายคักคัก
ขาดอย่างหนึ่งเนาะ
เลย
ขาดผัก
สุดยอด
เออเนาะ
เห็นไหมบทซื้อมาแล้วออกก็ลืม
เออน้องออน
แล้ว
หนูก็ลืม
กินผักมันจะแสบไปอย่าง
ปกติหนูกินผัก
เออ
เวลาพี่ว่าจะซื้อผักสลัดนะไอ้สลัดนะ
คาดครับพี่น้องคาดครับ
หนูลืม แต่เมื่อวานหนูถามพี่หลงอยู่ว่าให้ซื้ออะไรบอไหม
ไม่ถ้าเราไปตลาดนะไม่รีบแบบก็น่าจะได้อยู่
ยังว่าเรารีบนะ
พี่ถามอยู่ว่าให้พี่ซื้ออะไรบอก
ไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่ก็คือก็กะว่าจะได้ตรงนั้นไง
จะ
เพราะว่าหนู
เจอรถติดอีกเนาะ
ส่วนมากเมนูไหนคุณหนูก็ขาดผักไม่ได้นะ หนูกินผัก
มาเด้อวันนี้โอ้
เดี๋ยวกินไข่โชว์มันก่อน
แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้องเลย ต้มปลา
นี่ครับพี่น้อง ไข่ปลาดุก
โอเคยังไม่พี่เนาะ
ปลาดุกอะไรนะพี่เชฟ
ปลาดุกรัสเซีย
ปลาดุกรัสเซียพี่น้องหากเคยกินนี่แหละเคยกินแต่ปลา
อุ้ย
ดุกไข่ปลาดุกดอนบ้านเฮา
ไม่ยากไม่ยาก
อันนี้ปลาดุกรัสเซีย
บอกว่าให้ลูกมาสวัสดีนะน่าเพื่อนเนี่ยได้ลูกเด้อ
ชอบหลายชอบหลาย
love love แล้วจ้าครับครับครับ
กินกุ้งกินจุ้งกาจุ้งจุ้งจุ้ง
เอาทำไมมันเข้าไม่ได้วะเอา
น้ำจิ้มเด็ดมากน้ำจิ้ม
ของพี่สายไปเอาของพี่สายไปเขาไป
3 ฟุตครึ่ง
ชอบหลายชอบแบบน้องเอิม
ยังไม่ถึง4 ฟุต
หัวกุ้งมันมาก
เอาคนเดียวเลย
ทำไมอ้วนจังเลย
ทุกคนวันนี้ก็มารวมตัวกันกินอิ่มหนำสำราญนะคะ มีทุกอย่างเลยหลายเมนูเนาะพี่สาย วันนี้เรามารวมตัวกันกับหนุ่มภูทรเชฟหนุ่มภูทรแล้วก็พี่สายคนมักเลาะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณพี่ชายพี่สาวเด้อครับ
ขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆนะคะ พี่เชฟแล้วก็พี่สายบ้านพี่สายน่ารักมากเลยครอบครัวพี่สายบ้านก็สวยนะคะ ขอบคุณนะคะที่ทำให้
ค่ะ
เราได้มาเจอกันบ้าน
ขอบคุณที่รักกันนะคะ
YouTube เนาะค่ะ วันนี้ก็ขอบ๊ายบายนะคะ
จ้า
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ
ครับผ ม
ตอนนี้พี่ไม่มี